Yo welcome to Ruksi Gaming นะครับ พบกับผมนะฮะ แม็กโรลอนนะจ๊ะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลย น่าจะเป็นการรีวิวหรือเปล่าวะ ก็น่าจะไม่นะฮะ จะสอนเทคนิคการเล่น mortos ป่านั่นเองนะครับผม เรื่องป่าขอให้บอกนะฮะ เพิ่มเกาะตัวเองยี่สิบแปดหน่วย เพิ่มตาวีฮีโร่ เพิ่มแต่เกาะหรอ ไม่เพิ่มเกาะเวทหรอครับผม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเคไงก็ไปเจอกันในเกมเลยละกัน เจอกับ mortos ทีมเราก็เปิดมาด้วยความเจริญหูเจริญตานะฮะผม เอออลิสกูเฮียอะไรมาเนี่ย คุณโรลินส์ แต่เรามี Conqueror ทั้งหมดสามคนก็น่าจะไหวอยู่เนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโลบอลก็ตามนะครับ ก็ลองมาดูกันว่าจะ work ไม่ work ติดตามกันได้ในเกม โอเคครับ ตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะฮะ ซึ่งเราก็ออกคันธนูมาอย่างเคยนะครับผม แล้วไม skill มันอัพเองหรือว่า กูพับจอแป๊บเดียวมันซื้อของให้ auto วะ เจ้า skill หนึ่งก่อนนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เอาใหม่ละกัน skill หนึ่งรู้สึกว่าจะมีผลกับฮีโร่อย่างเดียวนะครับผม ฉะนั้นถ้าเกิดจะฟันเลือดให้ลดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ ก็ต้องใช้ skill หนึ่งกับฮีโร่นั่นเอง ถ้าเกิดใช้กับ creep เนี่ยมันจะไม่ลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ข้างบนว่าง ข้างบนว่างไม่มีใครไปหรอลูก เรียบร้อยละ เรียบร้อยละ เช็คก่อน ยังยังเอาไม่ได้ เดินก็ต้องหนีได้ฮะ โอ้โห เห็นไหม ไล่กันแต่เริ่มเลยนะครับ เอาน้องดาร์กเดวิลวิ่งเข้ามาทางนี้ทำไมเนี่ย สงสัยกำลังหลงทางอยู่นะจ๊ะ กูก็เดินหลงทางเหมือนกัน แจ๊ะ แจ๊ะ น้องบอกว่าให้อัพ skill หนึ่งนำนะครับ มันจะโหดกว่านะฮะ ก็โอเค ลองดู รีบวิ่งฟาร์มเลย กันโดนตีน เดี๋ยวจะสอนเทคนิคตอนเล่นอยู่เลนด้วยนะครับผม ตอนนี้พี่เล่นในมือถือนะฮะ ความโหดก็จะโหดพอสมควรนะ แน่นอน นะก็มันเอาบูอยู่ เอ้ย เอาตัวน้อยอยู่นะฮะ เหมือนมันจะฟาร์มช้ากว่าเรานิดนึงนะ ฝับ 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 ข้างล่างนี่ได้แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บอกก่อน บอกก่อน บอกไงดีวะ ติ๊งบอก ติ๊งบอก เออ นี่แหละ นี่แหละ ได้แน่นอน มาแล้ว มาแล้ว ใส่ก่อนแล้ว เอ้ย บับ แท็ก ตึม เรียบร้อย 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 โอ้โห ได้ first blood ไปแล้ว เนื่องจากว่ามาเลงมาเคนก้าก่อน เพราะว่ามันเป็นตัวที่ฆ่าค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่มี skill หนีนะฮะ ก็เลยเลือกล่อมันก่อนนะฮะ โอเค เอามังกรต่อเลย จับ เอาวะ นากอสบวกวะ เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง เยส สองต่อหนึ่งนะฮะ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ กลาง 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 นากอสเหมือนกับพยายามจะเอาให้ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาให้ละกัน ตายแน่นอน นากอสดูจากทรงแล้ว yorn นี่เป็นลายต่อไปนะฮะ yorn หนีจากเราไม่ได้นะผม เนื่องจากว่าเรามี มันไม่มีท่าหนีเอางี้ดีกว่า เออ นั่นแหละ โชว์เรียบร้อยนะฮะ ศพที่สอง ฉับ ฉับ เรียบร้อย แวะไปเอามังกรได้เลยนะ จังหวะนี้ เพราะว่านากอสมันตายอยู่นะครับ โอเค เอาเลย สู้ๆ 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 เดี๋ยวเพิ่งมีใครมากวนนะ ขอร้อง จังหวะดีมากฮะ นากอสตายพอดี โอเค ฝั่งนู้นไม่มีใครสงสัยนะฮะ มีการบวกเกิดขึ้นต่อ เรียบร้อย เรียบร้อยว่ะ มังกรได้มาแล้ว ออกรองเท้าต่อนะฮะ โอเค ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ไปต่อเลยเรา เอาบูก่อน เสียดายครับ ulti mortos มันใช้กับคีป่าไม่ได้นะฮะ ไม่งั้นก็ใช้แล้วก็ฟาร์มได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ตัวที่เราจะเล็งในเกมนี้ก็เป็นมาเกนก้ากับ yorn นะครับผม เพราะว่ามันเอาง่ายนะฮะ ถ้าเกิดเราโดดทะลวงกองหลังไปเนี่ย รับรองแป๊บเดียวตายนะครับผม สำหรับตัวนี้ โดดข้ามได้นะฮะ ใช้ในการหนีได้นะฮะ ถ้าเกิดเล่นใน เอ่อ ในคอมอ่ะ มันค่อนข้างยากนิดนึง แต่เกิดเล่นในมือถืออาจจะง่ายกว่าเยอะเลย ฝั่งนู้นจะไม่แล่นออกมาแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยนะฮะ จนกว่ามันจะแล่นออกมาแค่นั้นเอง โอเค มันเริ่มคิดจะแล่นออกมาแล้ว เนี่ย ลักษณะเนี้ยเริ่มได้แล้ว เดี๋ยวไปกัน ของเราเริ่มนำแล้วครับ มันจะแกงง่ายอยู่ แป๊บนึงหูมากันเยอะขนาดนี้เหรอ ทันไหมเนี่ยกู โอเค ป้อมแตกไปแล้ว สองวะ สองคนไหวไหมวะ นั่นแหละ ปับ ปับ มันติต่อ สองตัว เด้งเด้ง ป๊อกเด้งเลยมึง เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ ไป ดันป้อมต่อครับผม ชิวๆ กองหลังมานะฮะ เอาป้อมให้แตกก่อน เออ เออ นั่นแหละ คนต่อทีหลัง มา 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 นากอสไม่ต้องกลัว นากอสไม่ต้องกลัวตายแน่นอน โดดใส่ เย็ดเข้พลาดแล้วว่ะ ถอยมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวตายนะฮะ เน้นชัวร์ เน้นชัวร์ แวะมาฟาร์มคีป่าบ้านมันก่อน ดูว่าจะสามารถทะลวงไปอีกทีได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ก็กลับบ้านแค่นั้นเอง โอเค พยายามรีบฟาร์มให้ไวนะครับ เอามังกรต่อ ฉับ ฉับ ถ้าเกิดเราได้มังกรทุกตัวครับ มันจะสบายมากเลยนะฮะ จะ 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 เรียบร้อยว่ะ เป็นไงมั่ง เลือดเรายังไม่พร้อมนะ มีแค่ครึ่งเดียวเลย อ้าว เพื่อนกูใส่กันซะงั้น แป๊บนึงเช็คก่อน ถอยมาก่อนได้ไหมอะ ยังไม่ได้ โอเค จังหวะนี้แหละ ปั๊บ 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 ใจเย็น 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 skill พุ่งต่อครับ ulti ตับ เรียบร้อย เอาตัวเลือดน้อยก่อนประจำนะฮะ แค่นั้นเอง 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 อีกดาบเดียว โอ้โห ไม่ทันตายว่ะยัดแค่ โอ้โห อลิสทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ช่วยเขาเลย เนี่ย ulti ก็มีอ่ะ มันไม่ใช่อะโรลินส์ ใจร้ายสุดเลยนะครับผม นากอสกำลังพยายามฟาร์มอยู่ข้างบนนะครับ ส่วนตรงกลางก็มีมวยเล็กน้อยนะ ผมดูว่า น้องอาร์เธอร์จะฆ่าได้หรือไม่นะฮะ ดูแล้วน่าจะได้อยู่นะ เอานากอสพุ่งมาว่ะ นากอสเหมือนดูแล้วยังไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่เลยอะเข้าจังหวะแปลกมากนะฮะ ก็ต้องสูญเสียชีวิตไปตามสูตรนะฮะผม โอเค โอเค ฟัน ulti last shot ป้าบเรียบร้อยนะฮะ แหมเรื่อง last shot นี่ขอให้บอกจริงนะเนี่ย last shot ต่อป้าบเสียดายไม่ได้นะจ๊ะอ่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 ะ โอ้โหว่ะ มีคนจริงใส่ว่ะ มีคนใส่ให้ก็ต้องใส่ดิวะ ต้องใส่ดิวะ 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 เอาป้อมนี่แหละ <laughs> เรียบร้อย ไป ไปต่อ แชะ มังกรตายไปแล้วฮะ เหมือนกับว่าจะโดนนากอสฆ่าไปนะครับผม เอาให้หมด เอาให้หมดป่ามัน เดินมาสิ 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 เร็วๆ เดี๋ยวมันมา ใช้ skill อ่า อันนี้ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวดวงบอกว่าถ้าเกิดออกดาบน้ำแข็งได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดแรงมากนะครับผม ฉะนั้นก็ออกเลยละกันนะฮะ เนี่ยฟันแรงจริง ฟันแรงจริง เรียบร้อยครับ เล็ง yorn นะ เล็ง yorn ก่อนนะ โอเค ปั๊บ ปั๊บ อือหือ ตีนเยอะ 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 อีกดาบเดียว อือหือ เรียบร้อยว่ะ อย่างน้อยก็ได้สองศพว่ะ แล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ อ๋อ เพื่อนก็ตายนะฮะ ส่วน assister ก็กำลังฟาร์มอยู่สนุกสนานนะฮะ เอาป้อมให้กับเราได้นะผม เอาครับ เหลือโรลินคนเดียวเจอลุมหนึ่งต่อสามจะรอดหรือไม่ อ้าว เพื่อนพุ่งเข้ามาช่วยทันทุบไปเต็มๆ ปั่นต่อเย็ดเคตายหมดทีมแม่งไม่ตายว่ะ สุดตีนไปเลยในช็อตนี้นะฮะ มีชีวิตรอดกลับมาได้นะผม ไม่ธรรมดาจริงๆนะ โอเค ต่อไปก็เหลือแต่เฮียแล้วแหละ แวะไปฟาร์มขวาต่อ วิ่งอย่างเดียวครับ เดี๋ยวสำหรับเซต item จะให้ดูในตอนท้ายเกมนะครับผมว่าออกอะไรบ้างนะฮะ แต่บางทีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะ เพราะว่าเท่าที่เล่นมาตอนนี้รู้สึกว่ามันยังไม่สุดว่ะ มันยังไปได้โหดกว่านี้ มันยังโหดกว่านี้ได้เข้าใจใช่ปะ เออ แชะ แชะ มันเป็นตัวตีใกล้ที่ฟันไวมากฮะ แล้วก็ตัวใหญ่มากๆด้วย ไม่น่าเชื่อว่าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะฟันได้เร็วขนาดนี้นะครับผม เห็นปะ โชะ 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 เอาป้อมขวาแล้วกัน สับ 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 ทำ damage ได้ค่อนข้างไวครับผม ปับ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  ไงมั่งนะคอสไม่น่ารอดนะ ดักมันเลยดักมันเลย ฮัลโหลตัวเอง punish punish เออ slow มาแล้วโชเรียบร้อยนะฮะ ใช้ Frostbite สิเมื่อกี้ กดดาบก่อน โชโช ulti ตับตับเรียบร้อยเขาใช้ท่า slow ต่อทีหลังนะฮะ ทำไมต้องทำอย่างนั้น เพราะว่าเราต้องการ skill จาก Frostbite ด้วยเช่นกันนะครับผม เอาละดูแล้วจะตามไม่ทันว่ะ หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า ไม่ทันจริงด้วยถอยมาก่อน โอเคเอาใหม่ ปรับมันจะใช้เป็นจังหวะนะผมเนี่ยแล้วกดต่อเห็นไหมจะฟันเป็นฟอร์ต่อปรับเรียบร้อย รู้สึกว่าเพื่อนต้องการขึ้นนะครับแวะไปช่วยเพื่อนก่อน โชะเนี่ยไงฟันเล่นๆฟันเล่นๆตอดตอดตอด โชะโชะ ulti ตับตับเรียบร้อยตับตับตายตายเอาบ้านบ้านก่อนได้ไหม โอ้ยโดนบ้านหวดอยู่วะป้อมป้อมป้อม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออมันมาอย่างงี้ดิมันมาอย่างงี้ดิมันมาอย่างงี้ดิถอยออกมาใส่ต่อนะฮะใส่เป็นจังหวะเนี่ยถอยออกมาใส่ต่อใส่ต่อ ulti ตับเรียบร้อยเรียบร้อยนากอดอนากอนากอดอเรียบร้อยนะฮะ เย็ดเคโมโตสวาโมโตสวา สุดตีนไปเลยเนี่ยครับมันจะติด bug เหมือนกับ wukong นะครับผมเวลาฟันมันจะ warp ฟันไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะแป๊บนึงยิงกูแล้วป้อมยิงกูแล้วเออตายกูตายแบบนี้น้ำตาจะไหลดาร์กเดวิลบอกว่าเย็ดแค่เฮียไม่ทิ้งกูแบบนี้ล่ะอ้าวมึงล็อกทำไมเนี่ย ยอมซิโลล่าโดยการปล่อยเมาส์จะดูเท่กว่านิดนึงนะจ๊ะโอเคชิ้นต่อไปเป็นมุรามาสะนะฮะจะเจาะเกราะได้แรงขึ้น skill การฟันจะรุนแรงมากขึ้นนะครับ เอาแล้วว่ารู้สึกว่าข้างบนจะมีมวยเล็กน้อยนะฮะฝั่งนู้นจะโผล่มาแวบหนึ่ง แต่ก็ไม่มีการบวกเกิดขึ้นนะโอเคเอารีบวิ่งไปก่อนเลย ออกรองเท้าวิ่งเร็วเพราะว่ามันลด cooldown ไอ้พวกซีซีได้นะฮะหมายถึงแบบว่าโดน stun ก็โดนแป๊บเดียวโดดใส่ก่อนเลยเป้าหมายที่เราเล็งนะฮะบอกไปแล้วปับปับ ulti ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ผมไว้มันหนีได้จริงๆเราค่อยใช้นะฮะตับอย่างนี้อย่างนี้ slow ต่อพุ่งฟันพุ่งฟันมึงจะอะไรไปรอด slow ปับปับมุรามาสะมาแล้วนะฮะ ปับหนีหรอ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 เรียบร้อยนะจ๊ะดูแล้วว่าจะจบเกมแล้วนะครับเหลือแต่นาคอสที่ยังไม่โผล่หน้ามาเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจดีฉันเข้าใจดี ฉันเข้าใจดี <laughs> จบเกม นี่นะครับผมคือ mortos สาย jungle นั่นเองซึ่งบอกเลยว่า work จริงๆนะ ดูจากการวิ่งอะไรแล้วมันก็ใช้ได้ไว gank ง่ายง่ายมาก แล้วเจอ yorn เจออ่ามาเกนก้านี่บอกตรงมึงไม่รอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แถมฆ่าได้เยอะด้วย เกมแค่ สิบสอง นาทีเองฆ่ากันไปซะตั้ง สามสิบสี่ kill เนี่ย ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเล่นเก่งไม่เก่งไม่เกี่ยวนะฮะ อยู่ที่เทคนิคการเดินของเราที่ทำให้เกิดประสบผลสำเร็จในการเล่นในครั้งนี้สำหรับของก็คือเซตนี้ไปเลย ตาดาดาดัม โอเค ออกอันนี้มาเพื่อที่จะมีดูดเลือดนะครับผม แล้วก็ออก Frost Cape มานี่เดี๋ยวดวงแนะนำฮะได้ลด cooldown ได้เกาะได้พลังชีวิต แล้วก็ฟันแล้วติด slow ด้วยแล้วก็แรงด้วยนะฮะ อันนี้เจาะเกาะเจาะเกาะมุราสะเพื่ออมตะนั่นเอง แต่เห็นอนาคตเขาบอกว่ามุราสะจะไม่อมตะแล้ว ฉะนั้นตอนนี้มีให้ใช้ก็รีบใช้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ